สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎพิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า ฝากสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองนะฮะกดเข้าร่วมนะครับ พลังงานชาวราศีกรกฎนะฮะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตราศีกรกฎนะครับ โอเคอ่ะชาวราศีกรกฎเราไปเริ่มกันเลยนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์คุณได้ Five of Wands นะฮะน่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งในเรื่องของความสัมพันธ์นะเป็นไปได้ว่าเรื่องอาจจะเป็น เรื่องไร้สาระหรือไม่มีหรือไม่ได้มีมูลเหตุอะไรมากเท่าไหร่นะฮะด้วยพลังงานของ Five of Wands นะครับสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์สำหรับใครที่เป็นคนโสด Five of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะ อยู่ในสภาพที่มีคนมาเขาเรียกอะไรดีมีคนมา ดูดูนะครับมีคนมาพูดคุยอยู่ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าไม่ได้ถูกใจสักเท่าไหร่หรือคุณเองไปชอบใครก็แล้วแต่แล้วก็มีคนที่แบบไปพูดคุยกับเขาพูดง่ายๆว่าตัวไม่ตัวคุณเป็นจุดสนใจหรือดาวนะฮะก็คุณไปชอบคนที่เป็นจุดสนใจแล้วหรือว่าดาวเพราะฉะนั้นมีคู่แข่งเยอะมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎนะฮะอืม Five of Wands นะฮะอืมโอเค clarify พลังงาน Five of Wands นะครับด้วย Ten of Swords อ่า ผมจะบอกได้ไหมหรือถ้าผมจะแนะนำนะฮะสำหรับความสัมพันธ์ลักษณะที่ตัวคุณเองต้องพยายามค่อนข้างมากนะครับชาวราศีกรกฎนะฮะไม่เหมาะกับคุณเลยด้วยพลังงานของ Ten of Swords ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณเจอในลักษณะนี้เช่นมีคนเข้ามาหาคุณเยอะจนเกินไปให้ cancel คนที่เข้ามาทั้งหมดหรือคุณเองพยายามไปไล่ตามใครสักคนหนึ่งที่คุณชอบแล้วมีคนอื่นเข้ามาเนี่ยให้ cancel นะฮะเพราะว่าพลังงานของ Ten of Swords คุณเองไม่อยากจะเหน็ดเหนื่อยโดยที่ไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆนะครับผม Ten of Swords เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ เขาไม่ คุณ สมมติว่ามีคนเข้ามาคุณไม่ได้แลใครเลยทั้งห้าคนนั้นนะฮะสมมุติหรือ ถ้าคุณไปชอบใครก็แล้วแต่เขาก็ไม่ได้แลคุณเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ไม่โอเคสำหรับความสัมพันธ์นี้ครับ ชาวราศีกรกฎนะฮะถ้าคุณต้องพยายามมากจนเกินไปให้ปล่อยมันไปนะครับในช่วงนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ทุกช่วงปล่อยมันหมดนะฮะไม่ได้นะครับพลังงานมันมีขึ้นมีลงนะฮะเพราะฉะนั้นเรา ที่ผมอธิบายเนี่ยเพื่อให้คุณจับพลังงานในช่วงที่มีประโยชน์กับตัวคุณมากที่สุดแล้วไป ทำหรือตัดสินใจทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณในแต่ละช่วงนะครับคุณได้ The World เออเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่สนับสนุนนะฮะบางสิ่งบางอย่างให้จบลงนะครับผมคือถ้าคุณเหน็ดเหนื่อยในความสัมพันธ์คุณเหน็ดเหนื่อยในสถานการณ์เรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่วงนี้ให้ซาซาให้หยุดหยุดให้เงียบๆไปนะฮะเพราะว่ามันคือการ ปิดปิด chapter ปิดปิดช่วงเวลาปิดสถานการณ์นะฮะ Clarify the World คุณได้ Eight of Swords ต้องมีความกล้าทีเดียวในการตัดสินใจตรงนี้นะฮะ Eight of Swords บ่งชี้เรื่องของสิ่งที่ไม่ unconventional unorthodox นั่นเองนะฮะเป็นสถานการณ์ที่ เรียกว่าไม่ ไม่ไม่ปกติสักเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ถือว่าบ้าหรือว่าผิดปกตินะแต่ว่ามันเหมือนกับคุณเองจะต้องมีแนวคิดที่แตกต่างออกไปเพื่อแก้ไขปัญหาหรือ ได้รับผลประโยชน์ที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะฮะคุณได้ The Lovers หลังจากปิดความสัมพันธ์ที่ยุ่งยากปิดความสัมพันธ์ที่เหน็ดเหนื่อยของตัวคุณนะฮะชาวราศีกรกฎนะครับ The Lovers มาแล้วนะฮะด้วยพลังงานของ The Lovers เนี่ยบ่งชี้เรื่องของ จะมี สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ชัดเจนสิ่งที่เป็นของคุณแค่แค่คนเดียวแค่ผู้เดียวเนี่ยเข้ามาแทนที่ด้วยพลังงานของ The Lover ซึ่ง clarify ด้วย The High Priestess อ่ะโอเค เริ่ม ที่น่าสนใจสำหรับความสัมพันธ์ของตัวคุณนะฮะชาวราศีกรกฎคือ อันที่หนึ่งเหมือนกับคุณต้องปิดความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงของคุณก่อนนะฮะผมรู้สึกว่า ถ้าคุณไล่ตามใครอยู่สำหรับคนโสดหรือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันวุ่นวายนะให้ปิดความสัมพันธ์นี้ให้หยุดความสัมพันธ์นี้มีความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณเองมองข้ามด้วยพลังงานของ The High Priestess เป็นสถานการณ์ที่เหมือนอยู่อยู่อยู่ติดตัวคุณเองอีกครึ่งหนึ่งแต่คุณดันมองไม่เห็นแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะนำขึ้นมาเป็นความสัมพันธ์หลักของคุณนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะฮะอืมโอเค อ่าอารมณ์คล้ายๆกับลักษณะที่ตัวคุณอยู่อยู่อยู่ใกล้ของดีแต่คุณมองไม่เห็นกลับไปไขว่คว้าสิ่งที่ไกลตัวออกไปแล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวคุณจริงๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูงานเงินนะฮะแต่ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของสุขภาพนะฮะชาวราศีกรกฎช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ สุขภาพนะฮะคุณได้ Two of Cups เป็นช่วง เรียกว่าปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆเข้ากับแพลนเข้ากับ เข้ากับทุกอย่างในเรื่องของสุขภาพของคุณใหม่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการจัดการ การกินของคุณ การจัดการการออกกำลังกายของคุณ การจัดการเรื่องของอวัยวะใหม่ที่เข้ามาในตัวคุณไม่ว่าใครจะผ่าตัดหัวเข่าใครจะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะเป็นสถานการณ์ที่คุณกำลังปรับตัวเข้ากับบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวคุณนะฮะ หมอคะแล้วถ้าหนูไม่มีอะไรเลย Two of Cups เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองควรจะไป improve หรือว่าไปปรับปรุงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ สุขภาพร่างกายของตัวคุณหรือแผนการออกกำลังกายของตัวคุณนะครับโอเค ไปต่อกันเรื่องของงานเงิน โอเค คุณได้ Eight of Pentacles Ten of Pentacles Seven of Cups นะฮะ ในเรื่องงานเงินอันที่หนึ่ง Eight of Pentacles เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเก็บสะสมเงิน คราวนี้เก็บสะสมเงิน Two Ten of Pentacles ผมรู้สึกว่าสะสมเงินเพื่อนำไปลงทุนในระยะยาว นี่คือสิ่งที่มันชัดเจนมากๆในเรื่องเงินของคุณ Seven of Cups เป็นสถานการณ์ที่จะมีเส้นทางของการเลือกของคุณการตัดสินใจของคุณ คุณควรจะตัดสินใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นนะฮะ Eight of Pentacles clarify ด้วย Five of Cups Eight of Pentacles clarify ด้วย Five of Cups ผมรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยในสถานการณ์นี้จะมีการตัดเค้กแบ่งเค้กแบ่งผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แล้วก็ คุณได้ออกมาเออคุณได้ออกมาส่วนหนึ่งจากภาพใหญ่ เป็นไปได้ว่าคุณเผชิญอยู่กับสถานการณ์เช่นแบ่งแยกมรดก ได้รับปันผล ได้รับผลกำไร ค้าขาย อะไรก็แล้วแต่เหมือนกับคุณตัดเค้กแบ่งเค้กออกมานะฮะได้ส่วนนั้น อันที่สองคุณได้ Ten of Pentacles นะฮะ clarify ด้วย Knight of Cups อ่ะอันนี้น่าจะยิ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของ เอ่อเขาเรียกอะไรมรดกนะฮะเรื่องของมรดกแบ่งการแบ่งสรรปันส่วนทรัพย์สินของตัวคุณ ผมมองว่ามันเป็นรอบที่เงินสะพัดทีเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎคือเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆเป็นทรัพย์สินที่มีเกณฑ์ที่เหมือนกับตัวคุณเองมีบ้านอยู่แล้วตัวคุณเองให้เช่าหรืออะไรแบบนั้นมีเกณฑ์ที่แบบได้ทำลักษณะนั้นสำหรับ พวก realtor นะฮะหรือ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือนายหน้าโดย general โดยทั่วๆไปก็แล้วแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณเป็นสนับสนุนคุณในลักษณะนั้นนะฮะขายขายที่ขายทางนะฮะนี่คือดีทีเดียวนะฮะ ในเรื่องของ Seven of Cups นะฮะพลังงานใน Seven of Cups จะมีคนยื่นข้อเสนอนะฮะแต่จะมีข้อเสนอที่ดีที่สุดแค่แค่เพียง คนเดียวข้อเสนอเดียว เพราะฉะนั้น clarify นิดนึง Nine of Pentacles ให้ใจเย็นๆให้ใจเย็นๆบางทีผมรู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเจอข้อเสนออะไรแล้วโห ดีมาก สายตาลุกวาวน่าสนใจมากๆแล้วก็อยากจะได้ข้อเสนอนั้นจนทำให้คุณพลาดการได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดของตัวคุณไปมันเหมือนกับ ใจร้อนตัดสินใจรีบร้อนตัดสินใจนะฮะเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆข้อเสนอที่ดีที่สุดจะออกมาช้าที่สุดในสถานการณ์นี้นะ ข้อเสนอที่ดีที่สุดจะออกมาช้าที่สุด ในเรื่องของการงานเช่นเดียวกันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะต้องแบ่งแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของงานให้ให้ให้ดีนะฮะถ้าเกิดคุณเป็นเจ้านายเป็นผู้จัดการอันนี้ก็จะต้องจ่ายงานไปให้ลูกน้องหรือว่าทีมงานกันอย่างสมดุลนะฮะเพราะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Five of Cups เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับแบ่งแยกแตกแยกก็ตามแต่ว่า เขาจะไม่พูดพอเขาไม่พูดตัวคุณเองก็แทบจะไม่รู้ response หรือไม่รู้ว่าเขา happy หรือเขาไม่ happy เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง เขาเรียกอะไรใส่ใจนิดนึงในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนสถานการณ์ตรงนั้น Knight of Cups to Ten of Pentacles ในเรื่องของการงาน Knight of Cups to Ten of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ อีกครั้งหนึ่งที่ตัวคุณเองจะต้องใช้ ความเขาเรียกอะไรดี interpersonal skills ใช้ soft skills ใช้ทักษะการการบริหารงานนะฮะใช้ทักษะการบริหารงานต้องรู้ว่าคนไหนทำอะไรดีแล้วคนไหนทำอะไรแล้วจะได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งนั้นงานนั้นเป็นสถานการณ์ put right man to the right job เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการงาน Seven of Cups Nine of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะมีทางเลือกในข้อเสนอเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะแต่จะมีข้อเสนอเดียวที่เหมาะสมกับความสามารถของคุณกับความสามารถของทีมหรือเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองจะได้ผลประโยชน์ดีที่สุดเพราะฉะนั้น ต้องรอคอยนะครับลอยคอรอคอยนะฮะ <laughs> โอเคเราไปปิดท้ายกันด้วยเรื่องของอริมิตรสหายและครอบครัวนะครับผม ชาวราศีกรกฎนะฮะเราดูกันนิดหนึ่งนะฮะในเรื่องนี้คุณได้ The Hermit ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะห่างๆจากครอบครัวหรือควรห่างจากครอบครัวนะฮะพลังงาน The Hermit คือพลังงานที่ไม่ควรให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาปะปนหรือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับความคิดของเรา ตอนนี้เราจะต้องเป็นตัวของตัวเองตน เป็นที่พึ่งแห่งตนเมื่อเข้ามาอยู่ในเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองอาจมีเรื่องให้คิดตัดสินใจนะฮะ โดยที่อย่าเพิ่งเอาเอ่อความคิดของคนอื่นสมาชิกเข้ามาเกี่ยวข้องนะผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองควรจะปลีกวิเวกคิดไปนั่งสมาธินั่งวิปัสสนาก็ได้นะครับผมเรื่องของอริมิตรสหายเนี่ย The Hermit เนี่ย ดีอย่างตรงที่ว่าจะมี เจ้ากรรมนายเวรนะครับผมจะ cancel เรื่องของศัตรูไปนะฮะก็พูดง่ายๆว่าจะมีคนคอยปกปักรักษาตัวคุณศัตรูจะแพ้ภัยไปเองนะครับผมส่วนมิตรสหายก็จะห่างเหินไปในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกันมากนักสำหรับชาวราศีกรกฎกับมิตรสหายนะฮะโอเคแล้วนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากในรอบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็ สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองกดเข้าร่วมนะฮะโอเควันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมถ้ามีปัญหาปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปองนะครับผม โชคดี เทวรักษ์